เราอยู่กันที่สุพรรณครับ และที่นี่คือ Hide and Seek ครับ เป็นพูลวิลล่าต้อนรับนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่ เคยรับสูงสุดถึง ห้าสิบ คน เครื่องเล่นกีฬาทางน้ำก็มี มีธนู มีฟุตบอล มีรักบี้ มีทุกอย่างเลย ด้วยความที่มีห้องคาราโอเกะที่เป็นระบบปิดติดฟิล์มหนา เพราะฉะนั้นโซนบริเวณนี้สามารถใช้เสียงได้ทั้งคืนด้วย วัดพังม่วงมีพระประธานที่มีอายุกว่า เจ็ดร้อย ปีนะ
ถ้าหากว่าบินเลยเลยเศียรท่านขึ้นไปนะร่วงทุกตัว
ทุกคนครับ ลงแล้วลงแล้ว โอ้โหก็จะได้เปิดคลิปเฮ้ยต้องแทงให้ลงก่อนแล้วค่อยเปิดคลิปเนี่ยสวัสดีครับ เราอยู่กันที่สุพรรณครับ และที่นี่คือ Hide and Seek ครับ Hide and Seek คือพูลวิลล่าตากอากาศที่ริมแม่น้ำท่าจีนที่สุพรรณบุรีศรีประจันเบื่อปะกับพูลวิลล่าเดิมๆที่แบบว่าต้องริมทะเล เบื่อปะกับพูลวิลล่าเดิมที่ติดกันแล้วแบบเสียงกลุ่มข้างๆดังเข้ามาหาเรา เบื่อไหมกับพูลวิลล่าที่จำกัดคนแค่แบบ หกเจ็ด คนเพิ่มไม่ได้เพราะเตียงเต็ม เบื่อ
ไม่เบื่อไม่เบื่อ
<laughs> จบไปนะจบไปนะ ถ้าเบื่อพวกนั้นสุพรรณทุกคนก่อนที่จะไปดูความน่าสนใจของ Hide and Seek กด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กด Follow กดทุกอย่างเลย ให้ด้วยนะ ทุกคนครับ และก่อนที่เราจะพาทุกคนไปดูห้องนะครับ เราจะพาทุกคนไปมูที่วัดที่เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆที่หนึ่งที่สุพรรณบุรีไป วัดพังม่วงอยู่ที่ศรีประจันสุพรรณนะทุกคน มีพระประธานที่มีอายุกว่า เจ็ดร้อย ปีนะ เจ็ดร้อย ปีนี่คือยุคก่อนอยุธยานะ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณที่นี่สูง สามจุดสี่ เมตร น้ำหนักกว่า หนึ่ง ตัน
มาจากไหนกันคะน้อง
กรุงเทพครับ
ยายขออนุญาตแนะนำนะคะ มาครั้งแรกเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวไหว้พระพุทธโสภิตท่านมีอายุเจ็ดร้อยกว่าปีเนี่ยท่านมาจากกรุงเทพพระที่นี่อ่ะท่านจำวัดอยู่ที่วัดเลียบนั่นแหละแล้วพอดีสงครามโลกท่านก็อยู่ไม่ได้แล้วเพราะว่าระเบิดลงเต็มไปหมดเลยแล้วท่านก็เลยพาพระองค์นี้มาด้วยก็เลยมาอยู่ที่วัดนี้ก็ตั้งท่านไว้ในโบสถ์จำลองคือยังไม่เสร็จอะนะตั้งเอาไว้พอดีผึ้งเนี่ยมันบินผ่านผึ้งจะชอบมาอยู่ตามโบสถ์ตามอะไรเงี้ย
ครับ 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 ครับ
ถ้าหากว่าบินเลยเลยเศียรท่านขึ้นไปนะร่วงทุกตัว
อ๋อ
แล้วทีนี้ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านเท่าที่คนที่มาที่นี่นะเขาก็จะเล่าให้ยายฟังว่าขออะไรก็ตามที่หนูอยากได้หนูก็ขอบอกว่าหนูชื่อนามสกุลอย่างนี้มาวันนี้มาขอพรถ้าหากว่าจะบนหรือไม่บนก็แล้วแต่หนูท่านท่านก็ไม่ได้อะไรทีนี้จำไว้อีกอย่างหนึ่งว่าเมื่อขอข้างในแล้วเดี๋ยวหนูไปไหว้องค์พระท้าวเวสสุวรรณตรงโน้นนะคะ
ครับ ครับ
ตรงที่มีฐานสีขาวนะองค์ท่านเป็นองค์สีทองนะ
ครับ
อันนี้หลวงพ่ออิฐจากวัดจุฬามณีท่านทำเจ้าพิธีให้
อ๋อ
มาจากโน่นเลยนะคะ
ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ
และสิ่งที่ทุกคนรอคอยครับนั่นคือเจ้านี้ครับธูปสี่เหลี่ยมซึ่งมีอะไรอยู่ข้างในเดี๋ยวเราจะมาจุดดูว่าจะเลขอะไรซึ่ง คุณอาจุดแล้ว
นี่รอรออะไรนะครับ
รอตัวเลขครับ เป็นธูปเขาเรียกว่าธูปใบหวย มาถัดมาปุ๊บเป็นบูธขายเลย
อ่ะทุกคนหลังจากที่เราไหว้พระประธานแล้วก็ไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วเราก็เข้ามาที่เขาเรียกอะไรอะวังปัจฉานี่เป็นแพแม่น้ำท่าจีนตรงนี้ เฮ้ยบรรยากาศเหมือนน็อตมาต๊อตนี่เมื่อกี้ มีแฟนคลับเข้ามาทักทายแล้วบอกพี่ใช่มือเบสวง The Loop หรือเปล่าก็เลยบอกว่าไม่ใช่ครับ Polycat ครับ
คนดังฮะ อันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆมันมีชื่อเสียงกันนะมันก็พูดยาก โอ้ดีจังเลยอะไม่คิดว่าจะมีคาเฟ่แบบนี้อยู่ในวัดนะฮะ
อ่ะทุกคนหลังจากเราทำบุญเสร็จนะครับแต่เราจะกลับไปที่พักแล้วก็ไปหากิจกรรมทำรวมถึงกินอาหารแล้วก็พักผ่อนหย่อนใจให้สะสมกับการที่ได้มาพักที่สุพรรณบุรีอย่าลืมนะทุกคนถ้าเกิดมาศรีประจันวัดพังม่วงก็เป็นสถานที่มูสถานที่ทำบุญแล้วก็เป็นสถานที่พักผ่อนด้วยนะเย็นเจี๊ยบ Hide and Seek อยู่ที่แม่น้ำท่าจีนนะทุกคนนี่ด้านหลังผมคือแม่น้ำท่าจีนนี่คือพูลวิลล่าในรูปแบบของบ้านพักตากอากาศบอกก่อนว่าดั้งเดิมดั้งเดิมดั้งเดิมเริ่มต้นของที่นี่คือบ้านพักตากอากาศที่เขาสร้างไว้เมื่อประมาณสิบเจ็ดปีที่แล้วนะทุกคนแล้วก็ตอนนี้ได้แปลงโฉมให้กลายเป็นพูลวิลล่าต้อนรับนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่ที่นี่สามารถเข้าพักได้ตั้งแต่สองคนจนถึงเคยรับสูงสุด สามสิบถึงห้าสิบ คนถามว่านอนกันไงเอาเป็นว่าบอกก่อนอย่างนี้ว่าเตียงที่สามารถจะรองรับได้สบายๆมีอยู่ยี่สิบท่านแต่สามารถแอดเพิ่มได้เพราะว่าจะมีเตียงเสริมให้ในทุกๆจุดที่บอกว่า สามสิบถึงห้าสิบ ทำไมรองรับได้บ้านใหญ่มากมีหลายโซนมากผมพาไปดูว่าที่นี่มีอะไรบ้างจุดแรกเลยนี่ที่ทุกคนมาถึง Hide and Seek ก็คือจุดที่ถ่ายรูปสวยๆจิบกาแฟ อย่างนี้ได้เอาพูดถึงกิจกรรมก่อนนะกิจกรรมที่นี่นอกจากจะมีพูลวิลล่าด้านหลังผมเนี่ยไอ้ด้านหน้าของผมตรงนี้นะสามารถเล่นน้ำได้แม่น้ำท่าจีนตรงนี้เล่นน้ำได้มีเรือคายักสามารถพายได้แต่ว่าต้องใส่ชูชีพด้วยนะซึ่งชูชีพก็มีจัดพร้อมแล้วรวมถึงมีธนูมีฟุตบอลมีรักบี้มีทุกอย่างเลย
มีรักบี้ด้วยเหรอ
ใช่มีมี
ร้านนี้สามารถจัดนี้เลยนะ งาน
จัดปาร์ตี้ได้ฮะ
จัดงานแต่งจัด
อ่าเออใช่ใช่สามารถจัดงานได้ไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานแต่ง ยกเว้นงานขึ้นบ้านใหม่เพราะขึ้นบ้านใหม่ไม่ได้เพราะว่านี่เขาเป็นบ้านเขา
งานบวชไม่น่าได้
งานบวชได้ดิงานบวช
อ้าวเหรองานบวชเขาไปจัดที่วัดเหรอ
ได้ปะวะ เออวะ มาฮะ นี่คือบ้านพักหลังแรก อย่างที่บอกไปว่านี่คือรูปแบบบ้านที่เป็นบ้านพักตากอากาศ และเป็นบ้านจริงๆ นี่ก็มีห้องครัวหนึ่งห้องนะครับ เป็นบาร์ มีตู้เย็นน้ำอะไรสามารถกินได้เลย แล้วก็มีเครื่องครัวต่างๆ มีโต๊ะนั่งกินข้าวภายในนี้หนึ่งโต๊ะ ตรงนี้ก็เป็นโซฟานั่งคุยกันตรงนี้ได้ บนนี้มีอยู่สามห้อง อันนี้ตีเป็นสองคนได้แล้วนะ นี่คือ master bedroom มีห้องน้ำในห้องด้วยทุกคน เนี่ยได้ที่บอกว่ามันเป็นบ้านมาก่อน เป็นบ้านพักตากอากาศของเขาเอง ซึ่งมาเปิดให้เป็นพูลวิลล่าเนี่ย เพราะฉะนั้นฟังก์ชันทั้งหมดก็จะเป็นรูปแบบบ้านจริงๆ แล้วก็มีห้องน้ำภายในห้องสำหรับห้องนี้ ห้องน้ำก็จะมีเครื่องใช้ให้ มีไดร์เป่าผม มีอะไรให้ครบ นี่ แล้วนี่อีกห้องนึง ก็ดีได้สองคน ซึ่งห้องน้ำตรงนี้ก็มีห้องน้ำนะ ฝั่งตากล้องเราเนี่ยมีห้องน้ำนะ และนี่คือโซนบ้านบ้านหลักเลย แต่ผมจะไล่เก็บให้ครบทุกโซนแล้วก็ทุกห้องเลยนะทุกคนนะ และนี่คือในอีกหนึ่งจุดของที่พัก ร่มรื่นนะ ร่มรื่น นี่ห้องน้ำอีกโซนหนึ่งนะ บอกเลยว่าที่นี่ห้องน้ำเยอะมาก
สองอะ
อ่า สองละ ก็คือมาที่นี่ก็ไม่ต้องแย่งห้องน้ำ และส่วน outdoor สำหรับนั่งปาร์ตี้กันตรงนี้ได้ละหนึ่ง ตรงนู้นอีก เมื่อกี้กี่ห้องนะ สามห้องใช่ปะ
สามห้อง
สอง สี่ หกละอ่ะ แท้แท้ซึ่งมีห้องน้ำข้างในด้วยนะ ห้องน้ำภายในห้องเลย อันนี้ อุ้ยกระจกบานใหญ่ กระจกเต็มตัวสวยเชียว เหมาะสำหรับการถ่ายรูป ทุกคน เราเห็นครัวข้างในแล้วใช่ไหม ถ้าคิดว่าไม่อยากเข้าไปนั่งตรงนั้นน่ะ อยากนั่งกินตรงเนี้ย อากาศโล่งๆโปร่งๆทำครัวต้องเดินขึ้นเดินลงเหรอ ไม่ มีครัวอีกครัวหนึ่งอยู่นี่ เข้ามาทุกคน
โอ้โหอันนี้ครบเลย
อันนี้คือจริงจังเลย จริงจังเกมเมอร์เลย มีอุปกรณ์เห็นไหมเนี่ย อย่างที่เห็นเนี่ย ทุกอย่างมีเตา จะกินอะไรอ่ะ จะทำอะไรอ่ะ ทำได้หมดเลย จริงๆผมได้เกือบ เกือบได้เดินแฟชั่นแล้ว ติดแต่ว่าไปผิดที่เลย
แฟชั่นเหรอ
ไปซีคอน
แล้วก็เอาไปไหน
อดเดินแฟชั่นเลย
แฟชั่นไอแลนด์
ยังไม่หมด ที่นอนยังไม่หมด เมื่อกี้ไม่เท่าไหร่แล้ว เป็นแปดแล้ว นี่บริเวณโต๊ะสนุกที่เราเล่นกันเมื่อกี้ อ่ะ และนี่อีกหนึ่งห้อง ทายซิว่านอนได้กี่คน
สามเตียงอะหกคน
อ่ะ ลองดู โอ้โห สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง นี่ไง ครบ ยี่สิบ คนแล้ว ยี่สิบ นอนสบายอ่ะ เห็นไหม
อันนี้มีห้องน้ำในตัวไหม
นี่ มีห้องน้ำในตัว ซึ่ง อุ๊ย ห้องน้ำในตัวก็มีหลาย มีหลายห้องเลย อันนี้ โอ้ ถ้าเกิดมาก็คือไม่ต้องแย่งกันใช้ ไม่ต้องแย่งกันอยู่เลยนะเนี่ย ทุกอย่างครบครบ คิดว่าหมดแล้วเนี่ย คิดว่ามันมีเท่านี้แหละใช่ไหม
น่าจะแค่นี้แหละ
ไปดู ไหมผมบอกแล้ว จุดเด่นของ Hide and Seek ก็คือความเป็นส่วนตัวนะทุกคนที่นี่รับได้หลายคนก็จริงแต่รับครั้งละหนึ่งกลุ่มเท่านั้น เพราะฉะนั้นจะไม่มีคนมายุ่งเกี่ยวกับเราเลยอ่ะอีกโซนหนึ่งที่จะพามาดูคือโซนห้องคาราโอเกะทางนี้ทางนี้ทางนี้อุ้ยมีหมา นี่เรามานี่เรา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้ยไม่ต้อนรับแขกมาจากไหนมาจากไหนก่อน มาจากไหนก่อน คืออย่างงี้ที่อื่นน่ะเออมันจะมีปัญหาเรื่องการใช้เสียงใช่ไหมทุกคนก็เหมือนว่าใช้เสียงได้ถึงเวลานี้เวลานี้เวลานี้แต่ว่าที่นี่ด้วยความที่มีห้องคาราโอเกะที่เป็นระบบปิดติดฟิล์มหนาทำให้สามารถเก็บเสียงได้ดีมากเพราะฉะนั้นโซนบริเวณนี้สามารถใช้เสียงได้ทั้งคืนด้วยใครที่รักในการปาร์ตี้ที่นี่ห้องนี้ มีให้ทุกอย่าง อ่าลิขสิทธิ์เข้าแล้วเรียบร้อย อ่ะปิดเสียงก่อน นั่นไงทุกคน
ไหนปิดเสียงแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ลำโพงมีปัญหาว่ะ เอ้ยลำโพงแตกนะ อ่าแล้วก็มาดูห้องคาราโอเกะอ่าที่ซึ่งเรามานอนเล่นกันแล้วอยู่ประมาณสองชั่วโมงตรงนี้ตรงนี้สามารถถ้ามาเกินที่ที่ผมบอกจำได้ไหมถ้ามาคนเยอะๆเนี่ยเขาจะมีเตียงเสริมตรงนี้ให้อีกก็นอนตรงนี้ส่วนใหญ่คนก็อยู่ตรงบริเวณนี้แหละปิดม่านลงมาก็มืดเลยนะแล้วก็มีไฟ ไฟเป็นแบบแบบนี้สองข้างแล้วก็ตรงนั้นก็มีไฟอีกและเลยมานี่มาดูฝั่งนี้นี่ทุกคนตรงนี้เอาไว้สำหรับปิ้งย่างใครที่ชอบงานปิ้งย่างปาร์ตี้ปิ้งตรงนี้ขึ้นมากินตรงนี้ ปิ้งตรงนี้นั่งกินตรงนี้และมีเบ็ดตกปลาให้ด้วยสำหรับใครที่อยากตกปลาในแม่น้ำท่าจีนก็สามารถทำได้เมื่อกี้พี่เขาเตรียมน้ำแข็งให้เราแล้วเพราะเราจะปาร์ตี้ ชาดำเย็นกันวันนี้
แค่คืนเดียวไม่น่าพอแล้วมีอะไรให้ทำเยอะ
นั่นน่ะดิมันเยอะไปหมดอ่ะมันแบบเลือกไม่ถูก หมดยังคิดว่าหมดยัง
หมดแล้ว
ยังสิ่งก่อสร้างในนี้ยังไม่หมดผมจะพาคุณไปดูเออลืมบอกไปว่าอาหารนะครับ ที่นี่สั่งได้ไม่ต้องทำเองก็ได้สั่งได้อาหารตามสั่งสเต็กสลัดอ๋อก็คือร้านข้างนอกแหละ
นี่ก็บอกเขาเลือกร้านมาให้เราด้วย
ใช่เลือกร้านที่ดีมาให้แล้ว สั่งสั่งตรงนี้ก็คือไม่ผิดหวังรับรองจริงๆเขาต้องเลือกหมูทองจอฮ้อนมาด้วย
มาส่งปะล่ะ
อันนี้ลงมา ทุกคนนี่คือสระน้ำความยาวประมาณสัก ยี่สิบเมตรใหญ่โตพอที่จะลงได้ถึงยี่สิบคนนะและที่นี่ไม่ใช่สระคลอรีนนะทุกคนเป็นสระน้ำเกลือใครที่แพ้คลอรีนก็ไม่ต้องห่วงตรงนี้ก็นั่งกินข้าวนั่งทำอะไรได้สวยๆเก๋ๆทุกคนแล้วอย่างที่ผมบอกไว้อะถ้าเข้ามาพักตรงนี้ได้หมดเลยนะตรงนี้แต่ที่ตกใจคือห้องน้ำยังไม่หมดอะมีห้องน้ำตรงนู้นอีกถ้ามาจัดเลี้ยงนี่คือสบายเลยนะนี่โซนนี้คือโซนเด็กเลย อย่างที่บอกไว้มีทั้งเตะบอลมีทั้งแบบ ยิงธนู เนี่ยมีวอลเลย์บอลมี รักบี้ สมัยเด็กไม่มีเล่นนะอันเนี้ย
เฮ้ย
ขอบคุณมาก เชี่ย ทุกคนเห็นไหมมีตาข่ายแบบนี้แน่นอนว่ากีฬาที่เหมาะสำหรับตาข่ายแบบนี้ก็เป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากตะกร้อ นี่ โอ้ย ที่เอาเอาเหนื่อยนะเอาเล่นนะ เอา
อะไรเสร็จแค่นี้เหนื่อยอะ
เอางี้ดีกว่า เราพาทุกคนไปช็อปบริเวณนี้ว่ามีอะไรบ้าง เราขับรถมาเราหลอนคำว่ากุ้ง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  เราจะไปหาซื้อของมาทำกินกันดีกว่าทุกคนไป และจะได้ให้ทุกคนดูบรรยากาศเวลาแบบค่ำคืนของที่นี่ว่าเวลาเปิดไฟหรือเวลาปาร์ตี้มันเป็นยังไง มาทุกคน Hide and Seek ศรีประจันสุพรรณบุรี คนกำลังจะเช็คเอาท์แล้วนะครับ ว้า เต็มอิ่มผมบอกเลยนะว่าพูลวิลล่าที่ทุกคนเคยไปอ่ะ เปลี่ยนไปแล้วท่านมาเจอที่นี่เมื่อคืนเรามีความรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้อยู่พูลวิลล่านะเหมือนมานอนกินบ้านเพื่อนที่ต่างจังหวัด เงียบสงบลมเย็นความรู้สึกดีมากเลยนะแต่ถ้าเกิดใครอยากที่จะมาเจอกับความรู้สึกแบบนี้มาพูลวิลล่าที่เน้นความเป็นส่วนตัวแล้วก็ความเงียบความ อบอุ่นของเพื่อนกลุ่มเพื่อนเพราะว่ายิ่งเป็นส่วนตัวเท่าไหร่ก็จะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ของเพื่อน มากขึ้นเพราะเราต้องคุยกันเพราะเราต้องใกล้ชิดกันแนะนำได้ที่นี่ครับกับ Hide and Seek โปรโมชั่นมีไหมราคาเท่าไหร่ไปดูในแฟนเพจเด้งมาปูง น้องหมาเออเมื่อคืนน้องหมาชื่อมันชื่ออะไรหมาเตี้ยแจ็ครัสเซลนะครับที่อ้วนอ้วนท้องๆอ่ะน่ารักขาดความอบอุ่นเป็นเด็กแบบขาดความอบอุ่นเป็นเด็กแบบไม่ไหวแล้วต้องต้องเอาฉันกลับบ้านนะนี่สุดท้าย น้องก็หายไป มาถามพี่เขาบอกว่าเอามาหมาข้างบ้าน ไอเวรเนี่ยคุณนึกว่าแบบไม่มีเจ้าของ เจอกันทุกคน เฮ้ยอย่าลืมไป ตามไปไหว้พระนะดี
With every field and rising sea, can hear the sounds of all. And with every change.